นี่ละ
แลมโบ้
เอาเลยเด้อ
คนที่เป็นเจ้าของไอ้หมีขาวนะ
อันนี้น้ำตาลได้บ่เป็นผงชูรส
หมาตัวนั้น
ถ้าผงชูรสสิใส่หลายกว่านั้นบ่
เออผงชูรสได้หลายกว่านี้
ถ่ายเล่นถ่ายถ่ายไปถ่ายมาก็โอ้โห
เอาผักพริกแดงเยอะได้
ดังแล้วก็โอ้โห
อยู่ในกระมัง
หอมแดงไหม
หอมแดงอยู่พ่วนบ่ทันได้ปอก
แต่ละคนเนาะ
เห็นบ่
เห็นแต่ว่าหอมใหญ่ๆบ่มีหรอสิ
คนก็ติดตามได้หนูนั่นแหละคลิปเดียว
เจ้าสิใส่หยังหอมแดงมันแฮงแซ่บกว่าหอมใหญ่ตัว
ถ่ายนู่นถ่ายนู่น
มัน
นี่ก็
หน่อยหน่อยมันขี้คร้านปอก
คือรวยไปด้วยกันอะ
มาปอกหอมแดงให้อ้าย
ไปแบบ
เอาไปไหมลูกเอามือถือว่างเขาจะถ่ายคลิป
ถ้าเกิด ลุงโทนี่ชวนไปรายการเนี่ยถือว่าดังแล้ว คุณเป็นเน็ตไอดอลแล้ว
ใช่ปอก
ไอ้บุหรี่อัดแกเนี่ยโอ้โหยอดวันหนึ่งหลายแสนนะครับแรกๆดาเนี่ย
ของคือหนาใหญ่แท้
มัน
แหมจะมาสู้มันหนาตัว
ว่าเป็นครูไพบูลย์
เอาย่านหน่อยๆแพ้ดีกับมักเด้อผู้ไฟบู
โอ้ย
ไม่ดีมากเลยวะ
ก็ตะมน
แกงอ้อมถือไปถือมาอีกแล้ว
มนไปนครพนม
ตำป่านะครับตำป่าตำป่าของแท้นะครับ
ทำอยู่ในป่า
พระอาจารย์จะไปไหนต่อ
ไม่ไปไหนกลับพร้อมไอ้หนึ่งนี่แหละมากับไอ้หนึ่ง
อ๋อ
แล้วพระวัดให้น่ะ
ไอ้ก็ไปกลับพร้อมเรา
ให้พระขับให้พระขับนะเพราะผมขับไม่ไหว
เอาคุกกี้เธอจงไว้ไหน
รถตู้เลยง่าย
เธอจงไว้
เออมีปัจจัยเลยนี่นะ
จะบอกไม่ไหวดูหน้าคนก่อน
คนบาป
เฮกาย
เออสั่งให้เด้อฝากถ้วยนี่เด้อ
ฮัลโหลกาย
ป๊อกถ่ายรูปนั่นให้เด้อเอาผู้เดียวเด้อถ้าอยากเห็นหน้าคนผู้เดียวแกงออม
แล้วมึงกินแล้วมึงสิเอา
ลอยลอยโอ้โหลอย
ขอฝากไว้
ไปตามหาที่ไหนได้
ว่าเอาน้ำมานั่นในแล้วลูก
ร้านเขาไม่ทำขาย
ไม่มีใครขายหรอกแพง
บ่เอาน้ำมันในถังมัน
ทำแพงไม่ขายหายาก
บ่มีอยู่นี่บ่มีน้
คือสิหลายตัววะ
เอาน้ำไปด้วย
ตัวม่วงหลายบ่
ำหลายก็แหละประมาณก็ร้ายๆกับบ่แซ่บ
อ้าว
เอาเปิดเพลงคาต่ำให้เขาเนี่ยเขาจะได้ผู้ใดอันเปิดบางหันบลูทูธ
เดี๋ยวมือกล้องหมอลำเป็นมือกล้องอยู่
เอามือถือผู้ใดต่อบางหันแสดงว่าลูกค้าผ่านมาก็แวะมาเข้ามาดู
แวะเข้ามาดู
เออเพราะว่าเขาลงโฆษณาไง
ขนาดคนแถวนี้เข้ามาดูเลยเพราะว่าเอ้าตอนนี้ไม่คิดว่ามันมี
อืม
เพราะเราเพิ่งจะเปิด
เขาลงโฆษณาไง
ฝากยิง ad ดิแป๊บเดียว
ยิงก็ยิง ad ก็แป๊บเดียว
ยิง ad อะแป๊บเดียว
เปิดในเข้าไปในเฟซบุ๊กขึ้นหมดเลย
อย่าเป้านี่มันไม่คือรักแขก
ยิงไงยิง ad
ป้าอยู่คนเดียวป้าถึงเป็นลม
เฮ็ดเป็นเพจปะ
งานเป็นเพจแล้วก็ยิงฝากยิง ad อะมันแต่มันเสียตังค์นะยิง ad แต่มันได้ดีไอ้โจโฉเอ้ยที่มันนั่นเจาะน้ำบาดาลมันติดโซลาร์เซลล์ลูกค้ามันหลายตัวมือนี่
เพจ
ย้อนหยัง
เขานี่ที่อ้าย
จ้างเขายิง ad
พี่
แอปนี่เดือนเท่าไหร่
มันมีหลายเดทต้องถามน้องไส้เจ้า
เฮ็ดเพจไอ้เขานี่ที่อ้าย
เพจเขาให้ยิงแน่
แล้วต่างไปไม่ต่างเทียม
นัวดีบ่ล่ะ
แซ่บชิมมึง
บ่เป็นตาเผ็ด
เออบ่เผ็ดบักม่วงหลาย ใส่ไปพริกผงปะ
เอาพริกผงเลย
แม่น
แต่นัวแล้วใช่ไหม
นัวแล้ว
รสนัวสู้รสก็อยู่ข้างหน้าเด้
หลายๆก็หลาย
เนาะ
แม่น
ไม่ยังลูกเอียงแทกเอียงเถิง
ไม่ยังสิโทรศัพท์หา
นี่ละเดี๋ยวสิบอกแม่เจ้าก่อนบ่สิบอกแม่เจ้าก่อนบ่หรือว่าบอกโทรก่อนแต่
ใส่แอปจนไม่รู้ว่าผิวเจะของผิวไหน
จำหน้าตัวเองไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวให้เทใส่จานให้เทใส่จานก่อนจะจังปิดเด้อ
แม่ผิวแม่
เอาถาดให้ไปใส่
เบิ้งแน่บุญนะขาวจัวเลยใส่แอปจน
เอาถาดประมวงเข้าไปใส่เดี๋ยวมาใส่ตำนี่
เอาไปเอาบักถาดบักม่วงไป
เปีย
มาถ่ายแล้วป้าหายหมดเลย
ไฟฟ้าไม่มี
มาได้อพี่น้อง
ผู้ใดสิจีบ
แซ่บเบิดอยู่นี่
เบิ่งรูปในแอปใน
บ่แซ่บก็แซ่บละบ่แซ่บบ่ตำให้กินเลย
เขาเห็นหนู
สรุปหอมหน่อย
เจอมาแล้วเหรอเจอผู้สาวในแอปในเฟซนี่เออเห็นในไทยเฟซนี่โอ้ยคืองามแท้หมดแล้วเนาะต้องมาเห็นตัวจริง
ไป
เอามาหันเด้ไทยจนขาวจั่ว
ชิม
ขีดแมงวันเม็ดนึงยังบ่เห็น
จ้ะ